Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
ไอดอยผาหัวสิงห์ ภูทับเบิก
ไอดอยผาหัวสิงนะครับ ดูบรรยากาศไอดอยผาหัวสิงนะครับผม นี่บ้านพักสี่หลัง วิวหน้าผาวิววิวผาหัวสิงนะครับ ที่ดอยผาหัวสิงเนี่ยครับ บ้านพักนี้ ราคาปกติที่ สองพัน บาทต่อหลังนะครับ แล้วก็ช่วง high season ที่ สามพัน บาทนะครับผม ส่วนกางเต็นท์นะครับ คิดค่ากางเต็นท์สองร้อย บาทต่อท่านนะครับผม นี่คือบรรยากาศของดาดฟ้าของไอดอยนะครับนี่ครับ บ้านสี่หลังแล้วก็ลานกางเต็นท์นะครับนี่ครับ
ภูฟ้าเพียงดินสาม
ที่นี่นะครับนี่ครับ ภูฟ้าเพียงดินสามนะครับ เป็นเต็นท์กระโจมนะครับผม ด้านบนก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ของภูฟ้าเพียงดินสามนะครับ ท่านละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนเต็นท์กระโจมก็หลังละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ช่วง high season นี่อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้ารวมหมูกระทะมื้อเย็นก็อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผม นี่ก็เป็นผาหัวสิงนะครับ ตรงนั้น ตอนนี้หมอกฟุ้งมากเลยครับ ที่พักกระโจมภูฟ้าเพียงดินสามนะครับ วิวผาหัวสิงนะครับผมนะครับ นี่มีสามหลัง หลังที่สี่กำลังก่อสร้าง มาดูบรรยากาศ จะได้วันที่เรามารีวิวเนี่ย ช่วงนี้หมอกฟุ้งนะครับ เขาบอกลมแรงมาก นี่ครับผม วิวโหสวยมากครับกับราคานี้ ที่จริงตรงนี้จะเป็นนี่นะครับ ผาหัวสิงนะครับนะครับ จะเป็นเงานะครับ ผาหัวสิงแล้วตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับผม ลานกางเต็นท์ผาหัวสิงนะครับ
ทับเบิกละอองดาว ผาหัวสิงห์
ลานกางเต็นท์ตรงผาหัวสิงนะครับนี่ครับ ลานละอองดาวนะครับ นี่ลาน A นะครับผม ส่วนนี้ลาน B นะครับ
กางเต็นท์ที่ ลานละอองดาวนะครับผม ถ้ากางบนดินนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ท่านละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม แต่ถ้ากางบนแคร่นะครับ แคร่ไม้นะครับ อยู่ที่แคร่ละสามร้อยบาทนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศครับผม นี่เป็นห้องน้ำรวมนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำ ครับ เขาก็มีบ้านพักด้วยนะครับ นี่ครับ ช่วงปกติที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ช่วงไฮซีซั่นที่ สองพัน บาทนะครับ ของลานละอองดาวนะครับผม วิวก็วิวผาหัวสิงห์เนี่ยครับ นี่ใครสนใจก็มานะครับ
ฟ้าเพียงดินหนึ่ง
ที่พักเต็นท์โดมของภูฟ้าเพียงดินนะครับ วันปกติที่ แปดร้อย บาทนะครับ ช่วงวันหยุดเทศกาลไฮซีซั่นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม ถ้าไม่มีหมอกฟุ้งก็วิวผาหัวสิงห์นะครับ วิวทะเลหมอกสวยเลยนะครับ ส่วนห้องพักนะครับ ช่วงปกติที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ช่วงไฮซีซั่นเทศกาลวันหยุดยาวนะครับ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท รวมอาหารเช้านะครับ นี่ครับ วิวบรรยากาศ ที่พักเป็นโดมนะครับผม วิวหน้าผาวิวผาหัวสิงห์นะครับ ทะเลหมอกจะขึ้นบริเวณนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ถ้าหมอกไม่ฟุ้งนะครับ ส่วนที่พักตรงนี้ก็ไอดอยนะครับผม ที่พักและลานกลางเต็นท์นะครับ นี่วิววิวแนวเดียวกันเลยนะครับผม ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็เป็นที่ผมขึ้นไปนะครับ ภูฟ้าเพียงดินสามนะครับ มีทั้งบ้านพัก แล้วก็ที่พักเป็นโดม แล้วก็ลานกลางเต็นท์นะครับ ติดกับผาหัวสิงห์ก็เป็นเนี่ยครับ ลานละอองดาวนะครับผม มีบ้านพักแล้วก็ลานกลางเต็นท์นะครับ ลานกลางเต็นท์นี่อยู่ตรงผาหัวสิงห์เลยนะครับผม เนี่ยครับ โซนผาหัวสิงห์สี่ที่เนี่ยนะครับผม ใครสนใจที่ไหนก็มา พักกันนะครับ ถ้าหมอกไม่ฟุ้งตรงนี้เป็นวิวทะเลหมอกสวยมากนะครับผม
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกดถูกใจ กดแชร์ ช่องไปกินไปเที่ยว และกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ